นี่ครับ Street Bob นะเดินหอบมาเลยปลายท่อ slip-on นะเดี๋ยวมาดูกันนะ
โอ้ นี่ Slip on เอส แอนด์ เอส นะครับ Slip on นะครับ ย้ำว่า Slip on เอาเรื่อง
สวัสดีครับผมหอบหอบมาเลยนะหอบมาแต่ไกลนี่แค่ปลายท่อ slip-on นะเนี่ยมาพี่นิวอันนี้ก็ stage สองนะแต่งเป็น Club Style รถเป็นปียี่สิบสอง Street Bob นะครับสีแดงเริ่มเลยแล้วกันข้างหน้าพี่นิวคันนี้ลุงเขาจัดอะไรไปบ้างนะ
อันนี้จะมีชิวหน้านะครับ
ชิวหน้าแท้ไหม
ของแท้ฮาร์เลย์
ชิวหน้าของแท้ฮาร์เลย์แต่ลุงเอาไปทำสีป่ะหรือว่าสั่งมาสีนี้เลย
อันนี้น่า เขาไปทำสีมาเองครับเออเป็นเป็นการติดสติกเกอร์
อ๋อ อ๋อเป็น wrap คือของเดิมจะเป็นสีดำอันนี้เป็นงาน
ใช่
wrap ค่อนข้างเนียนนะอ่ะมีชิวแล้วก็มีอกเห็นไหมอกไหมครับ
อ่าซัตทันเดอร์นะครับ เจ้าเดิม
เจ้าเดิมที่ต่ายเราครับ คันนี้สไตล์เป็น เอส เอ็น เอส นะอ่ะกองเป็น เอส เอ็น เอส ครับ พักเท้าหน้าทาชิน คอเดิมนะครับเพราะว่าเปลี่ยนแค่ปลาย ปลายเป็น เอส เอ็น เอส
เอส เอ็น เอส Slip on นะฮะ เอาใส่
แล้วก็ บอกก็เซเดเมน เอ ดี ซี ครับ แล้วก็พิงหลังที่ผมนำเสนอพิงหลังจะเป็นของคอปบ้านะ งานแบบดีมากๆเลย เรียบร้อยอ่ะเห็นไหมเนี่ยเรียบร้อยกระเป๋ายี่ห้ออะไรเอ่ย เนี่ยไม่มั่นใจ ใส่หัวเทียนก็ของ Super Stock เอส เอส แหละครับ แล้วก็ขึ้นมาชุดแฮนด์อันสุดท้ายที่เรา อยากจะนำเสนอ แฮนด์จะเป็นชุดแฮนด์จะเป็นตุ๊กตา riser จะเป็น โอ จี แฮนด์จะเป็น โอ ดี ไอ นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นคอร์ล็อกด้วยนะครับ riser โอ จี แฮนด์ โอ ดี ไอ มีโลโก้ข้างหน้าตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ด้วยฝาถัง pop-up เป็นไง ต้องมาของต้องมี อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเสียงให้ฟังแบบหอบๆไปนะเพราะว่าคันเนี้ยเป็น สี่เจ็ดห้า ใช่ไหมพี่พี่นิวเป็น สี่เจ็ดห้า อันนี้เป็นชุดเล็กหรือชุดใหญ่ คันนี้จะเปลี่ยนตา cam กับ pushrod นะครับ มาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะ stage สอง สี่เจ็ดห้า cam นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ตอนนี้รถค่อนข้างแน่น เพราะว่าพร้อมส่งนะ รถ Glide Street Glide Street Bob Softail Heritage อะไรกับ Sportster S Nightster ตอนนี้มีครบทุกรุ่นเลยนะครับ วันนี้คือแบบเต็มระบบพร้อมส่ง โปรโมชั่นก็ดีสนใจรุ่นไหนอยู่ก็สอบถามเพิ่มได้เลย ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า ฝากไว้ด้วยครับผมวันนี้ บ๊ายบายกับ Street Bob Stage สองครับ บ๊ายบาย